นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมโบสถ์ โบสถ์นี่มีอายุเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาละอายุ 400 กว่าปี ข้างหลังแมกไม้นี้ก็จะคือโบสถ์ที่ว่านี่นะครับ เป็นโบสถ์ที่ ถูกต้นไม้ปกคลุมนะครับ เนี่ยครับรากต้นไม้ จะเรียกว่าเหมือนกับรากต้นไม้มากัดกินหรือว่าคืบคลานเข้ามากลืนกินเลยก็ว่าได้นะครับ ในประเทศไทยก็มีโบสถ์ลักษณะแบบนี้อยู่ทั้งหมด 5 แห่ง ก็มีที่จังหวัด สิงห์บุรีนะครับ แล้วก็มีที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ที่จังหวัดนครนายก อีกที่หนึ่งคือที่กาญจนบุรี และก็ที่แห่งนี้ครับ วัดสังกระต่ายจังหวัดอ่างทองครับ นี่คือที่จังหวัดอ่างทองนะครับ อยู่อำเภอเมืองเลย วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางแล้วนะครับ ก็โบราณมากๆเลย เก่าแก่มากๆ อายุก็ราวๆสักประมาณ 400 กว่าปีนะครับ เขากำหนดอายุกันว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2นะครับ จนถึงช่วงของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ อยู่ในช่วงนี้ก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเสียกรุงให้กับพม่า เสียกรุงครั้งที่2เนี่ยวัดแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปยาวนานมากเลยนะครับ ถูกทิ้งร้างไปประมาณ 200 กว่าปีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมว่ารากไม้เข้ามาเกาะกินโบสถ์เอาไว้นะครับ หลังคาก็ไม่เหลือแล้ว จริงๆเราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้ามีพระพุทธรูปอยู่ในอาคารแบบนี้ก็คือวิหาร แต่บางทีเราก็จะเรียกง่ายๆครับ เรียกรวมๆกันไปว่าเป็นโบสถ์วิหารอะไรแบบนี้นะครับ ลักษณะของโบสถ์กับวิหารนี่ก็ มีความต่างกันอยู่หลายอย่างวิหารเนี่ยจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ จะมีพระประธานอยู่ เนื่องมาจากว่าวิหารเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวแทนที่ประทับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ การที่วิหารเนี่ยเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ก็เลยมี พระพุทธรูปอยู่ในวิหารเสมอนะครับ อย่างที่สองนะครับที่แตกต่างกับโบสถ์ก็คือว่าโบสถ์เนี่ย จะเป็นที่ที่พระสงฆ์เนี่ยมารวมตัวกันเพื่อ ประกอบกิจกรรมของสงฆ์นะครับ หรือที่เราเรียกว่าสังฆกรรมนะครับประกอบสังฆกรรม โบสถ์จึงเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมของฝ่ายสงฆ์ไม่ใช่สำหรับฆราวาสในขณะที่วิหารเนี่ยจะใช้ได้ทั้งสำหรับฆราวาสและก็สงฆ์ญาติโยมต่างๆเนี่ยเข้ามา ทำพิธีกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาในวิหารด้วย ส่วนโบสถ์เนี่ยจะเป็นที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์มาประกอบพิธีกรรมทางสงฆ์เท่านั้นนะครับสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าอันไหนเป็นโบสถ์อันไหนเป็นวิหารนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นโบสถ์เนี่ยจะมีใบเสมาอยู่โดยรอบ เพื่อแสดงให้เห็นเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมของสงฆ์นะครับ จึงต้องมีใบเสมาอยู่รอบๆ ในขณะที่วิหารเนี่ยจะไม่มีใบเสมาอยู่โดยรอบ ทีนี้ถ้าเรา วัดกันจากเกณฑ์นี้อย่างเคร่งครัดจริงๆนะครับ สถานที่นี้ก็จะคือพระวิหารนั่นเองครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามองไม่เห็นว่ามี ใบเสมาอยู่รอบๆเลย และภายในของอาคารก็มีพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ รวมทั้งพระประธาน ซึ่งจะมีขนาด ใหญ่ที่สุดในบรรดาพระพุทธรูปทั้งหมด ในอาคารนะครับ แล้วลักษณะที่เราเห็นรากต้นไม้พวกนี้ เป็นต้นโพนะครับ เป็นต้นโพใหญ่มากเลย แล้วก็กินอยู่ทั้งเกือบจะทั้ง 4 มุมเลยนะครับ นี่ครับ มุมนู้นก็มี มุมนี้ก็มี เวลาที่เราไปปราสาทหิน ที่กัมพูชานะครับ ก็จะมีต้นไม้กินศาสนสถานอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นที่เราเห็นในปราสาทตาพรหมนะครับ แต่ว่าต้นนั้นนะมันไม่ใช่ต้นโพอ่ะ รู้สึกว่าชาวเขมรเขาจะเรียกว่าต้นสะปง แล้วรากของต้นนั้นจะใหญ่โตกว่าต้นโพมากเลย ไม่ได้มีแค่ตาพรหมที่เดียวนะครับ ปราสาทอื่นก็มีนะครับ ที่มีต้นไม้เกาะกินตัวปราสาทอย่างเช่น ปราสาทพระขัน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีปราสาท บันทายกระเดยด้วย คนเขมรเขาจะเรียกว่าบันเตียกระเดย หรือคนไทยอาจจะเรียกว่าบันทายกุดี เดี๋ยวจะเข้าไปสักการะบูชาข้างในกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหม รากต้นไม้ใหญ่โตมาก เราเดินเข้ามาที่ห้องแรกจะพบกับพระพุทธรูปของหลวงพ่อแก่น ซึ่งมี นาค7 เศียรเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ พระพุทธรูปที่มีนาค อยู่ด้านหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นพระรูปปางนาคปรก แล้วให้สังเกตดูด้านหลังองค์พุทธรูปเนี่ยก็จะมีรากไม้ เกาะกินผนังแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ คราวนี้ห้องถัดมานะครับ คือห้องนี้ ห้องนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็พ้นละ เนี่ยมีต้นไม้รากไม้เกาะกินอยู่โดยรอบเลยนะครับ แทบจะทุกมุมเลย ครับพอเราเข้ามาอีกห้องนึงเราจะพบกับพระพุทธรูป อีก3องค์นะครับ ซึ่ง องค์ตรงกลางเนี่ยก็คือพระประธาน ของวิหารนี้นะครับ ชื่อว่าหลวงพ่อวันดี ซึ่งเป็น องค์ที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานมากนะครับ หลายร้อยปีแล้วครับ สังเกตดูนะครับด้านข้างนะครับ ผนังโบสถ์เนี่ยก็มีรากไม้เกาะกินอยู่เช่นกัน เป็นอย่างนี้โดยรอบเลยครับ นี่ครับ นี่ แล้วมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังไม่ได้มีแค่นี้ เพียงแต่ว่าห้องที่เหลือไม่ได้อยู่ติดกัน เราจำเป็นต้องออกจากวิหารไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปในห้องนี้นะครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนี้ ซึ่งจะมีรากไม้ปกคลุมอยู่เช่นกัน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในนะครับ เป็นที่ตั้งของ องค์ปู่พญานาคนะครับแล้วก็ปู่โสม ชื่อเต็มๆก็คือองค์ปู่พญานาคศรีบุตรดานะครับ ส่วนองค์นี้นะครับองค์สีขาวเนี่ยคือปู่โสมสังเกตด้านหลังนะครับ นี่คือรากของต้นโพ เกาะกินไปทั้งโบสถ์เช่นกัน บรรยากาศนี่ ขลังมากนะครับเงียบสงบในจังหวัดอื่นเนี่ยจะมีคนพลุกพล่านกว่านี้นะครับแต่ว่าที่อ่างทองเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวน้อยเพราะนั้นถ้าใครได้มาก็จะพบกับบรรยากาศที่วิเวกวังเวงนะครับแล้วก็สงบมากๆเลยครับร่มรื่นแล้วก็เดินทางมาถึงได้อย่างง่ายดายนะครับถ้าใครได้มีโอกาสมาอ่างทองแต่ว่ายังไม่เคยมาที่นี่นะครับก็อาจจะพูดได้เลยว่าเรายังมาถึงอ่างทองไม่เต็มตัวครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ